สวัสดีค่ะ หลังจากที่พวกเราหยุดยาวกันไปพักผ่อนที่ทะเลผิวไหม้เกรียมกันมาแล้วนั้นตอนนี้พวกเราก็ได้กลับเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองกันแล้วนะคะแต่ว่าในตู้เย็นของพวกเราน่ะอาหารของพวกเราก็เกลี้ยงเลยค่ะ
จน ตอน แต่ อาหาร
พวกเราสองคนก็เลยจะต้องออกไปซื้อของกินในซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อเอากลับมาเติมเข้าไปในตู้เย็นอีกครั้ง
ค่ะ
ไปค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าในซุปเปอร์มาร์เก็ตของตุรกีน่ะจะมีอะไรขายบ้างระหว่างทางที่เราเดินไปตรงนี้ก็คือที่ตั้งของตลาดสดกล้วยน่ะมาซื้อผักแล้วก็ผลไม้เป็นประจำเลยจำได้ไหมคะที่กล้วยจะมาจ่ายตลาดทุกวันศุกร์นะคะ
ระหว่าง ตรง ที่ จำ
ถ้าเป็นวันปกติตรงนี้ก็คือถนนที่เขาเอาไว้ให้รถสัญจรทั่วไปเลย
ค่ะ ติ
ถนนตรงนี้ก็จะติดกับสวนสาธารณะที่มีทั้งสนามเด็กเล่น แล้วก็สวนเล็กๆ ที่มีที่นั่งให้คนได้มานั่งเล่นพักผ่อนนั่นเองค่ะส่วนซุปเปอร์มาร์เก็ตที่พวกเรากำลังจะไปก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็น
ค่ะ
market ที่มีชื่อว่าบิมกล้วยนะก็จะชอบมาซื้อของตลอดอยู่แล้วบางครั้งก็จะมาซื้อของกินเล็กๆน้อยๆ
บาง
ก่อนที่จะไปจ่ายตลาดตามที่ทุกคนได้ชมในคลิปจ่ายตลาดบางคลิปมาค่ะ
มา
ตามเข้ามาเลย market เนี้ยก็จะเป็น
มา
market เล็กๆ คล้ายๆกับบิ๊กซีหรือว่าโลตัสมินิเหมือนของไทยเราเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็มาเอารถเข็นก่อน ก็จะมีทั้งตะกร้าแล้วก็รถเข็นเลยนะ ส่วนแรกที่พวกเราจะเลือกซื้อก็คือโซนขนมปังตรงนี้ อาริฟบอกว่าเขาอยากจะกินเบอร์เกอร์กล้วยก็เลยจะซื้อขนมปังเบอร์เกอร์ตัวนี้ไปทำให้อาริฟกินค่ะ แพ็คเนี้ยหกชิ้นราคา สามสิบเจ็ด ลีราหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ สี่สิบห้า บาทโอเค
โอ
เอาไปใส่รถเข็นได้เลยครับอาริฟส่วนเนี้ยก็จะมีขนมปังหลายแบบมาก
สด
ทั้งขนมปังปอนด์เบอร์เกอร์ แผ่นแป้ง แล้วก็ขนมปังที่เป็นอาหารหลักในตู้นี้ ใช้กินคู่กับอาหารได้ทุกอย่างเลย โซนต่อไปทางนี้ก็จะเป็นโซนขนมช็อกโกแลตต่างๆ
ซึ่ง
ซึ่งกล้วยก็คงจะไม่ได้ไล่ถ่ายให้ทุกคนดูหรอกนะคะ เพราะมันเยอะมาก แต่ว่ากล้วยจะถ่ายขนมที่กล้วยชอบซื้อให้ทุกคนดูก็แล้วกัน ก็คือตัวนี้ มันจะเป็นถั่วแล้วก็เนยถั่วที่เคลือบด้วยช็อกโกแลต อร่อยมาก กล้วยชอบมากเลยค่ะ อ่ะ ซื้อไปเลย สี่ ชิ้น ก็ตกชิ้นละ สิบสอง บาท แล้วก็ทาร์ตเค้กสำเร็จรูปไส้สตรอเบอรี่ ราคา สี่สิบห้า ลีราหรือว่า ห้าสิบสี่ บาทไทย ต่อไปเราก็จะมาซื้อไก่ ซึ่งกล้วยนะก็จะชอบซื้อไปทั้งตัวแบบนี้ เพราะว่ามันจะถูกกว่าการซื้อไปแบบแยกชิ้นส่วน ไก่เป็นตัวแบบนี้จะขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละ แปดสิบ ลีราหรือว่า เก้าสิบหก บาทไทย กล้วยก็จะซื้อไป หนึ่งจุดเจ็ด กิโล รวมราคาแล้วก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทไทยค่ะ แล้วกล้วยก็จะมาซื้อไก่ชนิดเซล มันเป็นอกไก่ชุบแป้งทอดสำเร็จรูป กล้วยจะเอาไปทำเป็นไส้เบอร์เกอร์ไก่ให้อาริฟกินค่ะ แพ็คนี้ เจ็ดร้อย กรัม ราคา แปดสิบ ลีราหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ เก้าสิบหก บาท แล้วก็ซื้อเฟรนช์ฟรายไปด้วย ถุงนี้ สองจุดห้า กิโล ราคา ห้าสิบห้า ลีราหรือว่า หกสิบหก บาทไทย ทำเบอร์เกอร์จะไม่มีเฟรนช์ฟรายได้ยังไงล่ะคะ ต่อไปก็จะเป็นโซนขนมขบเคี้ยว พวกมันฝรั่งทอดถุงละ สามสิบห้า ลีราหรือว่า สี่สิบสอง บาท Energy Drink สิบห้า ลีราหรือว่า สิบแปด บาท น้ำผลไม้ผสมเม็ดเจีย ยี่สิบสี่ ลีราหรือว่า ยี่สิบเก้า บาท ก็จะมีรสสับปะรดเสาวรสผสมมะม่วง แล้วก็เบอร์รี่เมอร์ซิน รสอื่นนะกล้วยลองมาหมดแล้วนะคะ เหลือแค่เบอร์รี่เมอร์ซินนี่แหละ กล้วยก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่า เอาไปลอง นี่ทุกคนคะขนมตัวนี้อร่อยมาก รสชาติคล้ายๆตูมตามเลย ใครรู้จักตูมตามบ้างคะ ขนมยอดฮิตของวัยรุ่น Gen Y พวกเราสองคนน่ะชอบมากเลย อาริฟก็เลยเอามาสองห่อเลยค่ะ ห่อละ สี่สิบเอ็ด ลีราหรือว่า ห้าสิบ บาท แล้วก็ถุงใหญ่มากเลยนะ เอาเลมอนไปด้วยสักสองลูก เอาไปไว้ใช้ก่อน เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาไปจ่ายตลาดเลย เดี๋ยวค่อยไปซื้อเยอะๆ ตอนที่ไปจ่ายตลาดเอาก็แล้วกัน สองลูกนี้ก็ราคา สิบหก บาทไทยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของแช่เย็น เยอะสุดเลยก็จะเป็นโยเกิร์ตแล้วก็ชีส ชีสเนี่ยก็จะมีหลายแบบมาก มีนมเนยไส้กรอกฮอทดอกโบโลน่ายักษ์แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย โซนนี้เราก็จะเอาโยเกิร์ตหนึ่งกล่อง ห้าร้อย กรัม ราคา ยี่ ยี่สิบสอง ลีลาหรือว่า ยี่สิบเจ็ด บาทไทยโบโลน่ายักษ์ เก้าร้อย กรัม ราคา เจ็ดสิบ ลีลาหรือว่า แปดสิบสี่ บาท แล้วก็ชีสเนี่ยเราจะเอาเป็นแบบ toast cheese นะคะ ที่เป็นก้อนแข็งๆ เวลาละลายแล้วเขาจะยืดออกเป็นเส้นยาวๆนะคะ เราจะเอาก้อนใหญ่ หนึ่ง กิโล ราคา สองร้อยสามสิบห้า ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ สองร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะ ชีสที่ตัดเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ก็มีนะ แล้วนี่ก็คือไส้กรอกตุรกีค่ะ มีหลายแบบมาก มีทั้งไก่แล้วก็เนื้อ ไส้กรอกแดงก็มีหลายแบบเหมือนกันนะคะ ก็จะมีแค่ไก่แล้วก็เนื้อนะคะ หมูไม่มีค่ะโบโลน่าที่หั่นเป็นชิ้นบางๆก็มีนะ อาริฟบอกว่าอยากจะเอาเชดดาร์ชีสสีเหลืองๆตัวนี้ไปใส่ในเบอร์เกอร์ด้วย โอเค จัดไปครับ สองร้อย กรัม ราคา เจ็ดสิบห้า ลีลาหรือว่า เก้าสิบ บาท ทุกคนคะก็อยากกินชีสแบบนี้มานานแล้ว เห็นคนกินแล้วก็เอามารีวิวเยอะมาก มันจะเป็นชีสแบบยืดๆยืดแบบยืดมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะกินกับขนมปัง กินตอนอาหารเช้านะคะ อาริฟก็เลยบอกไว้ว่า งั้นเราก็เอาไปลองกันดีกว่า แพ็คนี้ ห้าร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท รอชมกันได้เลยนะ แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสผักที่กล้วยชอบ สี่ซอง ซองละ สิบสอง บาท ข้าวสารตุรกีเม็ดป้อม หนึ่ง กิโล ราคา ยี่สิบแปด ลีลาหรือว่า สามสิบสี่ บาทกล้วยจะเอาไว้ไปทำซูชิค่ะ เพราะว่าลักษณะของข้าวเนี่ยมันเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลย แล้วพอหุงออกมาเนี่ยมันก็เป๊ะมากเลยค่ะ ไข่ไก่แผงเล็ก หก ฟอง ราคา สี่สิบ ลีลาหรือว่า สี่สิบแปด บาทไทย เอาไปกินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อเยอะๆที่ตลาดสดเอา โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะซื้อของที่เราต้องการทุกอย่างครบแล้วนะ ไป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 จ่ายตังค์ได้แล้วล่ะอารีอุ๊ยลืมซื้อโลชั่นมะกอกคู่ใจซะได้ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เคล็ดลับผิวใสของกล้วยเลยล่ะค่ะ ขวดนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา ยี่สิบเจ็ด ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็แค่ สามสิบสาม บาทเองกล้วยน่ะทาแค่ตัวนี้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยล่ะค่ะ ใช้ดีมากซุปเปอร์มาร์เก็ตของที่เนี่ยเราจะต้องบริการตัวเองนะคะ พนักงานจะมีหน้าที่แค่สแกนสินค้าเพื่อคิดเงินเท่านั้น เราน่ะจะต้องเก็บของใส่ถุงเอง และค่าเสียหายในวันนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ โถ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  ดูหน้าคนจ่ายตังค์สิคะว่าเขารู้สึกยังไงไปกลับบ้านกันเถอะอารีฟอย่าร้องไห้สิ ยังค่ะยังไม่เสร็จ เรากล้วยจะมาแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตสีฟ้านี่ก่อน เพื่อจะมาซื้อมะเขือเทศสุดโปรดในดวงใจก็คือมะเขือเทศราชินีนั่นเอง แพ็คนี้ สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคาขายก็คือแพ็คละ สามสิบ ลีลาหรือว่า สามสิบหก บาทกล้วยก็เลยจัดมา สอง แพ็คเลยค่ะ พอดีว่าน้องว่านหางจระเข้ที่บ้านกล้วยน่ะกระถางน้องเล็กแล้วนะคะกล้วยก็เลยจะซื้อกระถางไปเปลี่ยนให้น้องใหม่ เอาใหญ่ๆไปเลย กระถางนี้ราคา แปดสิบเก้า ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทค่ะ คลิปมาซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตของพวกเราก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้พวกเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ